มากนะฮะทุเรียนเนี่ยไหนๆก็มาพูดถึงถนนทุเรียนกันแล้วนะฮะมาพูดถึงของดีของเด่นประจำจังหวัดระยองเขานะทุเรียนเรามาติดตามเรื่องผลผลิตทุเรียนกันหน่อยนะช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านระบบข้อมูลสถิติการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับคุณอนัญญดา เพ็ญพรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อัญญดาค่ะ
ครับคุณอัญญดานะครับ
ค่ะ
ครับปีนี้ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาถ้าเราพูดถึงเอ่อเกี่ยวกับผลผลิตไม้ผลนี่ต้นปีที่ผ่านมานี่เป็นยังไงครับเป็นภาพรวมก็ได้ฮะ
ค่ะ ภาพรวมก่อนนะคะ ถ้าพูดถึงไม้ผลเศรษฐกิจที่สำคัญที่ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้พยากรณ์ไว้นะคะ มีทั้งหมด หก ชนิดค่ะ ก็คือลำไย ลิ้นจี่ เงาะ ทุเรียน มังคุด แล้วก็ลองกองนะคะ ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาค่ะ เราพยากรณ์ไว้ว่าผลไม้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นทั้ง หก ชนิดเลยจากปีที่แล้วค่ะ โดยผลไม้ที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นมากที่สุดในปีนี้นะคะ ก็คือทุเรียนค่ะ รองลงมาก็ได้แก่ลำไยค่ะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งในช่วงเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยผลไม้ที่จะออกสู่ตลาดมากก็จะเป็นทุเรียนมังคุดเงาะค่ะ ก็จะมีลิ้นจี่จากทางภาคเหนือด้วยนะคะ ส่วนทุเรียนเนี่ยก็จะเป็นของทางภาคตะวันออก
อืมทุเรียนนี่มีมีผลผลิตที่ที่เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะปีนี้คาดว่า
ถ้า อ๋อ
ขึ้นค่ะ
อะไรเป็นสาเหตุทำให้ทุเรียนมีผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ ปีเนื่องคือเราเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะคะเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยสภาพอากาศแปรปรวนนะคะ
ฮะ
ต้นปีมีฝนก็จริงแต่ว่าปลายปีค่อนข้างแรงค่ะ แล้วก็ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศแปรปรวนทั้งร้อนทั้งแล้งฝนทิ้งช่วงนานนะคะ
ครับ
ปีที่ติดก็เลยไม่ออกทั้งทั้งตะวันออกเองทั้งภาคใต้เองอะค่ะทุเรียนไม่ออกเลย
อ๋อ
แต่พอมาปีนี้ค่ะ
อืม
เหมือนกับว่าทุเรียนได้พักต้นสะสมอาหาร ต้นเขาก็เลยสมบูรณ์ประกอบกับมีน้ำฝนเพียงพอสำหรับช่วงปีนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีปัจจัยที่ว่าเกษตรกรนะเขามีแรงจูงใจจากผลตอบแทนที่ดีนะ
อ๋อ
ราคาทุเรียนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ปีหกสามได้กิโลละร้อยกว่าบาท ก็ทำเขาดูแลเอาใจใส่ใส่ปุ๋ย แล้วก็บำรุงรักษาต้นนะคะ แล้วก็จัดหาแหล่งน้ำต้นทุเรียนให้ปีนี้ค่ะ เนื้อที่ให้ผลเองก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ ถึงร้อยละสิบต่อปีค่ะ ปีนี้เนื้อที่
อืม
ให้ผลก็อยู่ที่ประมาณ จุดสอง ล้านไร่นะคะ แล้วก็ผลผลิตต่อไร่ก็เพิ่มขึ้นค่ะ
อืม อืม
ผลผลิตปีนี้ก็เลยคาดว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปด ล้านตันเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึงประมาณเกือบ ห้าแสนตัน
อืมช่วงกลางปีช่วงสิ้นปีนี่คาดการณ์ไว้ยังไงบ้างครับมันจะเพิ่มมากสูงกว่านี้ไหมครับ
ค่ะ คือทุเรียนเนี่ยมันมีสองแบบอย่างคือตะวันออกคือจันทบุรี ทางตะวันออกเนี่ยผลผลิตก็จะออกมาช่วงพฤษภาคม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณอัยดาครับ
ค่ะ
คุณอัยดาได้ได้ยินได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ
ค่ะ ได้ยินชัดเจนค่ะ
อ๋อพอดีสัญญาณมันเหมือนขาดขาดหายหาย
สัญญาณมันขาดขาดหาย
ใช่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 แต่ว่าทางคุณอัยดาได้ยินได้ยินฝั่งนี้ชัดเจนใช่ไหมครับ
ได้ยินชัดเจนได้ยินชัดเจนค่ะ
อ๋ออ่ะเชิญต่อเลยครับเชิญต่อเมื่อสักครู่เลยครับ
ค่ะค่ะ คือ ตอนช่วงช่วงนี้ค่ะเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยจะเป็นทุเรียนของทางภาคตะวันออกก็คือจันทร์ระยองตราดนะคะแต่ถ้า
ครับ ครับ
ถัดจากนี้ไปช่วงกรกฎาสิงหาก็จะเป็นผลผลิตของทางใต้แล้วค่ะ
อื
ค่ะ
มแสแสดงว่าสภาพอากาศก็มีผลด้วยใช่ไหมฮะต่อผลผลิต
มีมีมีผลมากค่ะ
เออเออเออ
คือ ปีนี้ค่ะเนื่องจากว่ามันมี ต้นทุเรียนสมบูรณ์ใช่ไหมคะมีปริมาณน้ำฝนเพียงพอมีน้ำเพียงพอที่จะคือทุเรียนเนี่ยต้องการน้ำมากตั้งแต่ช่วงที่เขาออกดอกแล้วก็ช่วงพัฒนาผลนะคะช่วงนี้เขาต้องการน้ำแต่ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีปีนี้พอมีน้ำมากเนี่ยเขาก็เลยติดติดผลดีค่ะทางภาคใต้เองตอนนี้กำลังพัฒนาผลเหมือนกันแล้วก็จะเริ่มเก็บได้ในช่วงกรกฎาคมค่ะ
ครับ อืม อ๋อ อ๋อแสดงว่าเดี๋ยว มองว่า
ตามทุกเดือน
มองมองในระยะยาวนี่น่าจะมีทุเรียนกินทั้งปี <laughs> ถ้าอย่างนั้น
ใช่ใช่ค่ะมีทั้งปี
ใช่ไหมครับ เออ
ค่ะค่ะ
ฮะการการส่งออกไปยังไงเมื่อสักครู่คุณอัยดาไปเกริ่นแตะแตะนิดนึงนะ <laughs> รบกวนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
การส่งออกก็พอดีช่วงต้นปีค่ะมีปัญหานิดหน่อยใน
อืม
ในเรื่องของสารตกค้างอย่างอย่างที่ทราบกันดี
อ่ะใช่ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็ส่วนกลางปีเนี่ยเราก็พยายามทั้งทางกระทรวงเกษตรแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ก็ช่วยกันช่วยเหลือเกษตรกรนะคะทั้งการกระจายผลผลิตออกนอกจังหวัดนะคะแล้วก็เจรจาการค้าระหว่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนนะคะก็พยายามอยู่ค่ะ
อืม ครับครับแล้วแล้ว
คิดว่าความต้องการตลาดน่าจะยังมีอยู่ค่ะ
ยังมีน่าจะยังมีตลอดนะฮะถ้าเป็นทุเรียนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะ <laughs> แล้วแล้วพวกมังคุดพวกเงาะเออส่วนใหญ่นี่เขาจะปลูกในสวนเดียวกันไหมครับเวลาเขาปลูกทุเรียนแล้วจะมีมังคุดกับเงาะอะไรอย่างงี้ด้วยไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะปลูกผสมกันค่ะ
เออเออ
แต่เรื่องการดูแลเขาก็จะดูแลทุเรียนมากกว่าค่ะ
เอาเหรอทำไมฮะมันมันให้ผลตอบแทนดีกว่าเหรอ
เพราะว่าราคาผลตอบแทนดีกว่าค่ะ
อ๋อ แล้วมังคุดกับเงาะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยช่วงเนี้ยครับ
ปีนี้ก็คาดว่ามังคุดกับเงาะก็น่าจะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะ
อ๋อครับครับ
โดย มังคุดเนี่ยก็ก็จะเก็บช่วงเดียวกับทุเรียนเนี่ยแหละค่ะก็คือทางถ้าพฤษภามิถุนาก็จะเป็นของตะวันออกแล้วก็ช่วงกรกฎาสิงหาก็จะเป็นของทางใต้ค่ะ
อืม อืม
ปีนี้มังคุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น ตันค่ะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึง เจ็ดหมื่น กว่าตันนะคะเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบห้าค่ะค่ะส่วนเงาะนะคะก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
สองแสนสามหมื่น ตันค่ะเพิ่มจากปีที่แล้วประมาณ สามหมื่นห้าพัน ตันเพิ่มจากปีที่แล้วประมาณร้อยละสิบเจ็ดเลยค่ะ
โอ้ค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับเงาะใช่ไหมฮะอย่างนี้ถือว่าเยอะไหม
ค่ะ ใช่ใช่ถือว่า
อืม
ก็คือเนื้อที่ให้ผลนะคะเขาลดลงเรื่อยๆเหมือนกับว่าทุกทุกสินค้าละค่ะ
อืม ครับ
ที่จะโค่นโค่นต้นแล้วก็แบบเปลี่ยนมาปลูกทุเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเนื้อที่ให้ผลพวกนี้ผลไม้อื่นๆจะค่อนข้างลดลงแล้วก็อยู่ที่สภาพอากาศกับการบำรุงดูแลของเกษตรกรว่าผลผลิตจะเพิ่มหรือไม่อะค่ะไม่เหมือนทุเรียนที่เขาดูแลตลอดอะค่ะ
อืม แล้วส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปทางทุเรียนใช่ไหมครับเกษตรกรเนี่ย
ใช่ส่วนใหญ่ทุเรียน
หลักๆเลย อ๋อครับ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 อ่ะนอกนอกเหนือจากที่เราได้เพิ่มเติมพูดคุยกันแล้วคุณอัยดามีมีข้อมูลส่วนไหนที่อยากจะเพิ่มเติมแนะนำนอกเหนือจากนี้ไหมครับเชิญได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แนะนำเหรอคะ
ใช
<laughs> ก็อยากให้
่
ทุกท่านนะคะช่วยกันอุดหนุนผลไม้ของไทยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุดนะคะแล้วปีนี้ค่ะ
อืม
ก็จะมีลิ้นจี่เพิ่มมากขึ้นด้วยปกติเนี่ยลิ้นจี่จะต้องการสภาพอากาศหนาวแต่ปีนี้เนื่องจากว่าอากาศหนาวนานเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทานลิ้นจี่กันด้วยค่ะทั้งทางภาคเหนือแล้วก็ทางสมุทรสงครามนะคะช่วยกันอุดหนุนเกษตรกรด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับครับมีลิ้นจี่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะในช่วงนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยววันหลังเราคุยกันต่อนะฮะขอบคุณมากเลยครับคุณอัยดาครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะขอบคุณคุณอัยดาเพชรพรนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านระบบข้อมูลสถิติการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะฮะบอกว่าปีนี้ทุเรียนเนี่ยนะฮะให้ผลผลิตค่อนข้างมากนะฮะเนื่องจากว่าสภาพอากาศและก็น้ำเนี่ยเป็นใจนะส่วนมังคุดกับเงาะนี่นะผลตอบแทนดูมันจะน้อยกว่าทุเรียนนะ ทางพี่น้องเกษตรกรก็ไปให้ให้ความสนใจกับทุเรียนซะเป็นส่วนใหญ่ซะมากกว่านะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าคงได้พูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับมาอีกหนึ่ง